ก็อย่างที่บอกว่าจริงๆว่าความว่าการที่สอนให้เป็นคนดีมันก็ครอบคลุมทุกๆเรื่องอยู่แล้วในเรื่องของการดูแลตัวเองเรื่องของการไม่เบียดเบียนผู้อื่นเรื่องของการทำตัวเองให้ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแค่เราสอนเขาว่าขอให้เขาเป็นคนดีไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนแค่นี้ว่ามันก็แบบค่อนข้างจะแบบครอบคลุมแล้ว
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับกับเนวัดดาวออนทีวี
ครับผม ครับ
นะครับช่วงนี้เหมือนเดิมนะครับกับช่วงที่ต้องบอกว่าเรามีเรื่องราวดีๆมาแชร์กัน
ครับผมเรื่องราวมาแชร์เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
ใช่นะไปเรื่องแรกเลยครับเรื่องอันนี้เป็นเรื่องของคุณตาคนหนึ่ง
ครับผม ครับ
นะครับเนี่ยเขาอยู่ตรงอนุสาวรีย์
ครับ
นะครับขายพัดกับตุ๊กตาเป็ดนะครับตัวสีเหลืองขายตัวละ
ครับ
100นะครับไม่มีคนสนใจเลยนะครับแล้วก็บอกว่าราคาเนี่ยมันแพงไปนะครับแต่ว่าพอไปคุยกันแล้วเนี่ยคุณตาก็เล่าเหตุผลให้ฟังว่าเนี่ย
อืม
ยายเขารับมาแพง นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายเยอะแยะไปหมดเลยจ่ายค่าบ้านลูกหลานอะไรเงี้ยลูกหลานเนี่ยทิ้งไม่มีใครดูแล
ครับ
นะครับคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยแถวนั้นก็ อยากให้ช่วยกันซื้ออะไรประมาณนี้ก็เลยอย่างเนี้ยอยากให้เนช่วย พูดหน่อย
อืมจริงๆแล้วก็อยากให้ช่วยกันซื้อนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่า ราคามันค่อนข้างที่จะแพงและอีกอย่าง
สูงไป
คือ คนที่เดินอยู่ตรงนั้นมันก็ไม่ใช่คนรวยอ่ะ
อนุสาวรีย์อะเนาะ
ใช่มันก็ไม่ใช่คนรวยแต่ก็ เราก็ยังอยากให้คนช่วยเหลือ
อืมอืม
เขาหน่อยซื้อสักคนละตัวคนละตัวคนละตัวก็
อืม
เงินเรายังทำงานเรายังหาได้อ่ะ
อืม
100เราก็ยังหาได้อ่ะ
อ่าอ่า
แต่ คือพูดถึงความจำเป็นแล้ว เขาน่าจะจำเป็นมากกว่าเรา
อ่า ตอนนี้เขาไม่มีลูกหลานด้วยนะ
ก็ ใช่
ไม่มีคนดูแลด้วยอยู่กันตายาย
ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ถ้า ไม่ซื้อได้ไหมแต่ช่วย มีไม่ถึง100อ่ะ ถ้าช่วยแล้วจะยังไงได้ไหมดูนะ
อืมอืมอืมแบ บนั้นน่าจะดีนะ
แบบคุณยายสงสารจังเลยแต่ผมมีไม่ถึง100ผมมี 50ช่วยยายได้ไหม
ครับ ครับ
ถ้าอย่างนี้ไหวไหม
ก็น่าจะดีนะก็น่าจะดีนะ
เออเนอะ
เออแบบนี้ก็น่าจะดี
เออใช่
ใช่
ใช่แต่ว่ายังไงถ้าใครสมมติไปเจอคุณตาคุณยายแล้วจะให้ยังไงคุยกับท่านดีๆหน่อยละกันจะ
ท่านดีๆครับเพราะว่าท่านไม่ใช่ เออ
วันนี้พก
เขา ใช่ท่านไม่ใช่บริสุทธิ์ท่านไม่ใช่
ว่าแบบแต่คือท่านก็มีของมาแลกแต่
ท่านก็ท่านก็ หาทางยืนด้วย
ลำแข้งของตัวเอง
ลำแข้งท่านไม่ได้ไปขอใคร
แต่มันก็อาจจะติดปัญหาในเรื่องของของที่เอามาขายว่ามันแพงไหมอะไรอย่างนี้
ราคาใช่ครับใช่
เราก็บอกเขาว่าเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราอยากช่วยเขาจริงๆนะก็เอาเงินให้เขานะครับอ่ะ
ครับ ครับผม
หรือบางคนถ้าไม่ได้เงินถ้าไม่ได้ให้เป็นเงินแต่อาจจะเป็นร้านขายของหรือร้านขายข้าวหรืออะไรเงี้ยเอาข้าวไปให้
อืมก็ดีนะ
ก็ได้เป็นของแทนไปก็น่าจะดีนะ
ก็ดีเสื้อ ผ้าอะไรเงี้ยก็ดี
นะฮะอ่ะมากันที่เรื่องที่2นะครับอันนี้เป็นเรื่องของเด็กเมื่อกี้เป็นเรื่องคนแก่แล้วอันนี้เป็นของเด็กบ้างนะฮะ
ผม ครับ
เป็นเด็กน้อยนะครับอายุไม่เกิน10ขวบนะครับเด็กคนนี้เนี่ยเสียงดีมากนะครับนั่งกอดตะกร้าร้องเพลงนะครับให้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้ดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงน้องเขาก่อนครับ
ไปกราบไหว้มือแม่ หัวตาถึงจะได้เลขดี ทั้งวันทั้งปีล้วนมีผู้คนค้นหาโชคลาง พุ่มพวงดวงจันทร์หนูนั้นศรัทธาถึงความยิ่งใหญ่ วงการลูกทุ่งเมืองไทยดังได้เพราะแม่นำทางตั้งแต่ร้องแค่รอพี่กระแสมาสิหนูยังชอบฟังหลายปีให้หลังหนูยังต้องฟังเสียงนี้กล่อมนอน ตัวหนูเองนั้นชอบร้องเพลงมากราบเท้าแม่ ฝากตัวให้ดูแล วิญญาณ
พี่จะช่วยหนูหน่อยซื้อหนูไหม
น้องเขาขายอะไรคือยาดมใช่ไหม
น้องเขาขายยาดม นะครับยาดมยาดมยาหม่อง
อันนี้ ก็ดีนะก็เพราะว่าพกติดตัวไว้ได้ตลอดเผื่อฉุกเฉินอะไรอันนี้ก็ซื้อไว้ก็มีประโยชน์อัน
อันนี้น่าช่วย ของไม่ได้แพงอะไรมากนะ
ใช่ใช่ใช่
ด้วยนะฮะน้องก็เสียงดี
ครับผม
นะครับ เขาขายอยู่ที่สวนจตุจักร
ครับผม
นะครับใครสนใจก็แวะผ่านไปมาแถวนั้นก็ลองแวะไปหาน้องเขาหน่อยละกัน
ครับผม
นะฮะอ่ะมากันที่เรื่องที่3แหมวันนี้เรามี3เรื่อง
โอ้สามเรื่องเลย
นะครับเรื่องที่3อันนี้หนุ่มพิการครับสู้ชีวิตนะครับแต่ไม่ใช่วันนี้พกไม่ได้มาขอเงินฟรีๆแต่
อ๋ออ๋ออ๋อคลิปนี้ผมดูแล้วชอบมากเทพมาก
มีมาแลกมีของมามีความสามารถมาแลกนั่นก็คือมายากลนะฮะ
เทพมาก เชื่อไหมผมดูคลิปนี้ผมอยากกับพี่ สอนผมหน่อยเถอะ
คลิปตัวนี้เนี่ยคือเราอาจจะไม่ได้ต้องช่วยเหลืออะไรเขามาแต่ว่าเราให้เขาดูว่าความสามารถของคนพิการ
อืม
นะฮะก็
เนี่ยครบ32อย่างเรายังทำไม่ได้เลย
ใช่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 เพราะฉะนั้น
น่าจะใช่นะน่าใช่
ดู
Walking
Walking Street นะฮะ
ใช่ไหม
เราไม่เห็นภาพกว้างด้วยนะว่าเป็นที่ไหน นะฮะ
นี่เนี่ยเขาทำได้เนียนอ่ะเนียนมากอ่ะ
เนี่ยนะฮะสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกไว้ว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราต่อให้ไม่ครบ32ก็สามารถ
ก็ต้องสู้
ก็ต้องสู้ทำงานแลกเงินได้
ครับ
นะครับ
ยอมรับเลยว่าพี่เก่งกว่าผม มาก
ใช่นะฮะแล้วก็ เนี่ยแหละครับคือความสามารถของคน
ครับความพยายาม
นะครับ ความพยายามนะฮะก็ถือว่าถึงแม้ว่าเขาจะมีไม่อาจจะมีปัญหา
ขอให้สู้อ่ะ
ใช่แต่ขอให้สู้ขอให้สู้แล้วก็อย่าท้อนะครับ
ขอ ให้สู้ ครับผม
อ่ะตอนนี้เรามีช่องทางการสั่งซื้อเสื้อของเนอ่ะเนช่วยบอกหน่อย
ช่องทางการสั่งซื้อเสื้อของผมนะครับก็คือ
ครับ
ID Line
ครับ
N H F
F
S
S
H O P ตัวย่อก็คือ
เน
Ne Hill Fast
ฮิล ฟาส
Shop
แล้วถ้ามีลูกอีกคนนึงไง
คนเดียว ขอสร้างอนาคตให้คนแรกก่อน
<laughs> อ๋อโอเคขอดูคนแรกก่อนว่าเป็นยังไง
แต่ขอรบกวนครับก็คือว่าทำตามขั้นตอนหน่อยเพราะว่าผ
ครับ
มก็เหนื่อยใน การตอบบางทีส่งเกมมาก็คือ
<laughs>
ผมระบุไว้ชัดเจนแล้วตรงรูปดิสแต่ว่า
เออ เออ
โอนเงินมาส่งสลิปมา
อืม อืม
ระบุไซส์
ครับ
ระบุสี
อืม
ระบุลายก็คือจะมีลายเดี่ยวกับลายกลุ่ม
อ่า
ระบุมาให้ชัดเจนจากนั้นเขียนชื่อที่อยู่ทิ้งไว้เลยแล้วเดี๋ยวผมมาอ่านเอง
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวผมส่งไปให้เอง
เกมเศรษฐีไม่ต้อง
เกมเศรษฐีไม่ต้อง
ไม่มีเวลาเล่นจะทำงาน
คุกกี้รันไม่เล่น ครับผมจะทำงานครับผมขอร้องแค่นี้ครับเพราะว่ามันไม่งั้นมันไม่ทันจริงๆอ่ะ
เออ อืม
มันตอบไม่ทันจริงๆอ่ะแล้วพอตอบไม่ทันลูกค้าก็บ่น
ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวก็บ่นพอไม่ได้ปุ๊บแล้วเดี๋ยวก็มางอนกันมีมาบ่น
มี นะมี
เออ
อยู่ใน iPad
เออ
มีนะทักมาประมาณตี 4กว่า
อืม
พี่มึงจะขายไหมเนี่ย ผมก็บอกว่าแล้วมึงไม่ดูเวลาเลยเหรอ ตี 4กว่าเนี่ย
เออไก่
กูไม่ขายผมขอพูดแบบหยาบๆแล้วกูไม่ขายแล้ว ตี 4กว่ามึงทักมา
ไก่ ไก่ยังไม่ขันเลยมึงจะเอาเสื้อแล้วเหรอ
แบบโอ้โหแบบ
มึงจะรีบไปไหนเนี่ย
คือว่าถ้าจะซื้อก็คือทำตามขั้นตอนไม่ต้องถามว่าขายไม่ขาย
เออ เออ
โอนเงินมาสั่งไซส์ระบุและที่สำคัญ
ใช่ อืม
ขอรหัสไปรษณีย์กับเบอร์โทรศัพท์ด้วยเพราะว่าเผื่อมันไม่ชัดเจนผมจะได้โทรไปตลอด
อืม ครับ อืม
มีน้องคนหนึ่งนะ ไปเขียนใน Facebook ผม
อืม
พี่ที่พี่โทรมาถามหนูว่าสรุปเสื้อเบอร์อะไรอ่ะ
อืม
หนูเอาเลขท้ายโทรศัพท์พี่อ่ะไปแทงหวยเลขท้ายโทรศัพท์ผม911แทง11แม่งถูกซะงั้นอ่ะ
เออผู้หญิงคนนั้นอยู่ไหนครับเอามาแบ่งด้วย
ไอ้ใกล้ตัวเรา
เออเอามาแบ่งด้วย
ไม่ถูกมันลงท้ายด้วย911 อ่ะลงโทรศัพท์ผมมาโหแบบ
เออ
เราไปแทงทะเบียนรถเราไง
เออ
391
นะฮะเจ้าของเองไม่ถูกนะฮะแต่คนอื่นเอาเลขไปแทงถูก
โอ้ ครับ อย่าลืมนะครับรบกวนทำตามขั้นตอนอ่านนิดนึงนะครับผม
นะฮะ อืม
ขอบคุณวันนี้ก็ขอบคุณ ASUS นะครับที่ยังไม่ให้ผมเหมือนเดิมนะครับ
ฮะ ครับ
ถ้า ASUS ให้ผมก็อาจจะเอา
เออ
ASUS เนี่ย
ฮะ
ไปเข้าไลน์แล้วก็พิมพ์นะครับ
อืม อืม
ทีมงานบอก ASUS ให้ทีเถอะ นะ
มีเอซุสปุ๊บชีวิตครอบครัวจะดีขึ้น
ดีขึ้น
เมียจะไม่บ่นมีเวลาดูแลลูกอยู่ข้างๆลูก
ใช่
ยกเอซุสมาใช้ซะ
ได้พิมพ์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดพิมพ์ในไอ้แท็บเล็ตมันไม่ทันอ่ะ
อืม เออ นะขอร้อง
โอ้ ASUS ไม่ให้สักทีไม่ขอแล้วดีกว่า
<laughs>
ทีมงานถามทีมงานนี่ติดต่อได้ไหมเนี่ย ASUS น่ะ
<laughs>
หลายทีแล้ว
ข้างในบอกกูเป็นทีมงานกูยังไม่ได้
โอ้
บอกอ่ะโอเคครับข้างในเร่งมาแล้วเขาบอกปิดรายการได้แล้ว
ครับผมก็อย่าลืมนะครับ
นะฮะ อืม
วันพ่อพรุ่งนี้นะครับ
อ่า ครับ
อย่าไปเทสรถเลยเพราะว่า
อืม
ทุกปีอ่ะ
อืม
ตายกันเยอะ
ใช่
ดูไฟก็พอ
อืม
ถ้าเจอผมขี่รถเล่นก็ผมก็ดูไฟเหมือนกัน
อืม
ผมก็ต้องมีดูไฟเล่นกับน้องๆอะไรคือน้องผมอ่ะ
อืมใช่ อืม
มันไป เอาตรงๆเลยนะน้องผมอ่ะมันไปเทสกันอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้ามีผมไปด้วยอ่ะ
อืม
ผมคุมได้ไงเฮ้ยขับช้าๆเฮ้ยขับช้าๆอะไรอย่างงี้ไง
เออ เออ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 มันก็ไม่กล้าเนาะ
ครับแต่จะบอกว่าพรุ่งนี้ถ้าสมมุติว่า
อืม
ท่อบึ้มท่อดังแบบปีก่อนๆผมบอกได้เลยว่าผมเชื่อเลยว่า ลำบากแน่เพราะว่า ทหารน่าจะเยอะ
<laughs> ช่วงนี้ระวัง
เมื่อวานแถวบ้านต่อยกัน
ครับ
เข้าไปห้าม
อืม
โดนมาหมัดหนึ่งแทบ ดูเด้ อยู่ กล้องโซนเลย
<laughs> ไป โดน ประทานโทษเรียกว่าโดนของแถม
โมโห
เขาแถมให้
โคตรโมโหเลย โอ้แบบ ถ้าเป็นคนอื่น
โดนไปแล้ว
โอ้ฮิวโก้มาห้ามเลยแบบโมโหว่าถึง
เออ ตัวสั่นเลย
แบบ อยู่ดีๆก็โดนต่อยอะไรวะ
เอออุตส่าห์ไปห้ามแท้ๆนะ
อ๋อ
เออนะฮะวันนี้เราสองคนเดี๋ยวขอลาไปก่อน
แย่ ครับผมก็
นะครับไปเก็บความแค้นไว้
ครับผมวันนี้ก็ขอโทษด้วยที่ดราม่านิดนึง
เออมีดราม่านิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะเราก็มนุษย์เหมือนกันทั้งนั้นนะฮะมีอารมณ์มีความรู้สึกแตกต่าง
ครับผม อย่าลืมนะครับวันนี้ถ้าใครที่ยังมีพ่ออยู่ก็
อืม
ที่ยังทำอะไรให้ท่านได้ก็
อืม
ขอให้ทำต่อไป
อืม
แล้วก็ขอให้ชีวิตเจริญเจริญรุ่งเรืองกันทุกคนนะครับผม
อืม
ครับ
นะครับขอบคุณนะครับและสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของเราลงแล้วนะครับสำหรับวันนี้รายการเนวัดดาวออนทีวีนะครับก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ